ดูภาพก่อน ให้ดูภาพก่อนแล้วคุณผู้ชมคิดยังไง
อ่ะ
อืม
คิดเอาเองอะดูภาพเอาภาพมาภาพมาเป็นภาพคอนเสิร์ตเนี่ยนะคุณผู้ชม
เออ อ่ะดูภาพก่อนอ่ะ ภาพมาหนู
คืออย่างที่บอกเนี่ยสถานการณ์โควิดบ้านเราเนี่ย อันนี้ยังภาพปกติ คุณผู้ชมดู
เออ
อา
ทยอยดูไปก่อนนะ ยังไม่อยากเล่าอะไรมากอ่ะภาพที่สองก็ยังปกติอยู่
อ่ะภาพมา
เป็นภาพคอนเสิร์ตของใครอ่ะ
อันนี้
อันนี้คุณผู้ชมดูจำนวนคนไปดูคอนเสิร์ต
ค่ะ
นะฮะเป็นประเด็นดราม่าทันทีเมื่อนักร้องลูกทุ่งสาวสุดฮอตเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะฮะ
ค่ะ
มีปรากฏภาพคอนเสิร์ตของเจนนี่นี
โอ้โฮ
่ ภาพเมื่อกี้อ่ะเดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวตั้งใหม่ย้อนไปได้ไหมน้องบอยน้องบอยช่างเพเทปของเราเดี๋ยวลูดกลับไปที่ภาพเมื่อกี้คนดูเยอะๆเนี่ยเป็นภาพปรากฏเนี่ยนะฮะว่าน้องเจนนี่และศิลปินในค่ายยกขบวนไปมอบความสุขให้พี่น้องชาว
อืม
โอ้โฮ
ใต้นี่ภาพนี้ก่อนที่จังหวัดกระบี่และจังหวัดนครศรีธรรมราชสองสามวันก่อน
เออ
เออ
อืม
ค่ะ
ตามภาพที่เห็นอยู่นี้นะคะก็คือว่าคนแห่กันมาลุมล้อมมองด้วยสายตาก็เห็นเลยนะเบียดเสียดยัดเยียดไม่มีการเว้นระยะห่างแน่นอน
ค่ะ
เออ
แล้วยังมีเพจหนึ่งเผยคลิปช่วงเล่นคอนเสิร์ตเจนนี่มีการเช็ดเหงื่อ
โอ้
แล้วก็เช็ดเป้ากางเกงของนักร้องชายในค่าย
เอาใหม่ย้อนนิดประโยคนี้นิดนึงมีการทำอะไรมั่งนะ
งง
มีการเช็ดเหงื่อ
อ่า
และเช็ดเป้ากางเกงนักร้องชายในค่าย
ไม่เขาไปเช็ดเป้ากันทำไมล่ะพี่งง
ไม่ทราบเหมือนกันแล้วโยนทิช
แล้วไงต่อ
นี่ ๆ ๆ ๆ
ชู่ลงไปด้านล่าง
ฮะ
ให้แฟนๆสาวๆเนี่ยช่วงชิงกันค่ะ
ทิชชู่ที่เช็ดเป้านักร้องชายเนี่ย
เออ
โยนไปข้างล่าง
เพื่อให้สาวๆที่อยู่ด้านล่างช่วงชิงกัน
มันมีอะไรทิชชู่เนี่ย
อืม
ไม่ทราบ
เหรอ
ไม่
ทำให้เกิดการตั้งคำถามว่านี่คือเรื่องเหมาะสมในช่วงเวลาแบบนี้ไหม
เออ
และเหตุการณ์ดังกล่าวถามตรงๆมันผิดพรกฉุกเฉินหรือเปล่า
เออ
อื
โอ้โ
ม
อืม
หเจนนี่นะคุณผู้ชมเจนนี่อาจจะยังไม่ทราบเรื่องดราม่าเพราะ
ค่ะ
เออ
ว่าเจนนี่เนี่ยลงภาพขอบคุณแฟนๆจ้ะ
ยังอยู่นะ
ขอบคุณแฟนๆใน ไอ จี ส่วนตัวก็ปรากฏว่ามีทัวร์ลงทัวร์ลงอีกแล้วคุณผู้ชมศัพท์ใหม่วงการบันเทิงทัวร์
ใช่
ทัวร์ลง
ลงคือคนแห่เข้าไปคอมเมนต์ตั้งคำถามดังต่อไปนี้
ช่วงโควิดไม่ใช่เหรอ ทำไมแน่นเหมือนปลากระป๋อง
เออ
อีกคนนึงก็บอกว่า เอาอะไรมาป้องกันเหรอ แมสก็ไม่ปิด ลืม อย่าลืมสิว่าต้องห่างสองเมตร
อืม
อีกคนนึงก็เข้ามาบอกว่า ติดโควิดมา พี่เจนนี่จะรับผิดชอบไหมคะ
คือเรื่อง
จังหวัด
อินป่ะอินป่ะ
ราว
เอออินจังหวัดอะไรนะภูเก็ตกับ
อิน นะ
ไม่ใช่กระบี
นครศรีธรรมราชเออกระบี่กระบี่กระบี่กับนครศรีธรรมราชสองสามวันก่อนผมก็ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวนี้เวลาการจัดแบบนี้มันต้องขออนุญาตหรือต้องไงต้องแจ้งใคร
่ อืม
ต้อง ต้องแจ้ง
ผู้รับผิดชอบอะไรก่อนเปล่าทีนี้กระบี่กับนครศรีธรรมราชคนตั้งคำถามเยอะแล้วนะ
ว่า
ก็เนี่ยก็อย่างภาพปรากฏเนี่ย
คือคือ
อุ๊ย
เขาบางอันที่บอกว่าเช็ดเหงื่อกับเช็ดเป้าแล้วโยนลงไปอ่ะเหงื่อมันก็เป็นพวกแบบ
อืม
ค่ะ สารคัดหลั่ง
สารคัดหลั่งเนาะแล้วก็ในคุณผู้ชมบอกว่าอย่างนี้ค่ะไม่ใส่แมสด้วยนะคะ
อืม
อืม
น่าห่วงจังเลยค่ะสังเกตจากภาพแล้วที่นำเสนอไม่มีการใส่แมสนะคะอย่างเงี้ยเออ
เนี่ย มันจะเป็นช็อตที่แบบมีการจับมงจับมืออะไรอย่างเงี้ย พี่นึกออกไหมบางทีเหงื่อเหงื่อจับมงจับไมค์มาจับมือต่อต่อต่อกันไป
อืม
บางทีเราเอามาเช็ดเหงื่อเช็ดหน้าเราอีก
อืม
คืออย่างนี้นะอันนี้พูดกลางๆนะไม่ว่าอีเวนต์ไหนนะถ้าเป็นแบบนี้นะมันจะทำคนจัดงาน
อืม
คนอื่นๆเดือดร้อน
อืม
ถ้าเกิดมันมีเคสแบบอันนี้หยุดภาพเมื่อกี้ไว้อีกทีน้องบอยกลับไปเมื่อกี้ถ้ามันเกิดมีภาพแบบนี้ปรากฏขึ้นมาอีกแล้วเขามีการทบทวนขึ้นมา
อืม
นักร้องนักดนตรีอย่างที่ทราบ
อืม
ผลกระทบเนี่ยมากกว่าศิลปินดาราพิธีกรอย่างเรารายการสดอาจจะไม่เท่าไหร่
อืม
อืม
ใช่ไหมฮะแต่พอเกิดภาพปรากฏภาพแบบนี้ออกไปแล้วถ้ามันเดือดร้อนกันอีกถ้ามีมีมีความลุกลามอะไรกันมากกว่านี้คุณผู้ชมใครกระทบ
อืม
ก็กลับไปที่คนจัดงานนั่นแหละ
อืม
ทีนี้จะ work from home ไม่ต้อง
สงสา
work แล้ว work ก็ไม่ต้องทำ
ร
work ก็ไม่มีแล้ว
home ก็ไม่มีอยู่
หลายคนบอกว่าเออ work ก็ไม่ต้อง work แล้ว home ก็ไม่มีก็ home ก็ขายไปด้วย
เออ
คราวนี้ work ใต้สะพานแล้วหนู อืม
<chuckles>
<laughs>